มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่ มัคคุเทศก์น้อย เต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง
นะคะวันนี้ในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีต้องขอต้อนรับทุกท่านและบอกว่ากรรมการทุกคนนะคะที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีให้คะแนนตามเนื้อผ้าแน่นอนขอให้คุณครูทุกท่านสบายใจได้นะคะ
คุณไปให้เห็นกับตา วัฒนธรรมวิถีชีวิตนานมา ประเพณีงามตาต้องอันซี อยากให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านหนู
วันนี้พวกเรามีภารกิจร่วมกันนะคะนั่นก็คือเตรียมตัวเองมาเพื่อที่จะมานำเสนอสิ่งดีๆของจังหวัดตัวเองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะทุกโรงเรียนน้องๆทุกคน ยี่สิบสี่ คนเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะวันนี้แน่นอนใครพร้อมที่สุดคนนั้นก็จะเป็นสุดยอดพิธีกรมัคคุเทศก์น้อยนะคะวันนี้บอกว่า
มัคคุเทศก์น้อย เต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง มัคคุเทศก์
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไข่มุกค่ะ
ชื่อน้องไอเดียค่ะ
โอ้โห มาจากโรงเรียนไหนคะลูก
มาจากโรงเรียน
โรงโรงเรียนอนุบาลเชียงคานปทุมาสงเคราะห์ค่ะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยค่ะ
นี่วันนี้เราต้องมาเจอกับเพื่อนๆ คิดว่าเราจะเป็นสองคนที่เป็นผู้ชนะในการประกวดโครงการมัคคุเทศก์น้อยไหมคะ
คิดว่าถ้าเกิดตัวเองทำดีก็ชนะค่ะ หนูชนะแน่นอนค่ะ
เนอะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแก้มค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพุทธิพงศ์กันเชื้อชื่อเล่นชื่อน้องกัปตันครับ
โอ้โหมาจากที่ไหนกันครับ
มาจากจังหวัดนครพนมโรงเรียนชุมชนเทศบาลสามครับ
นครพนมค่ะ
โอเคจากนครพนมถึงอุดรเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงลูก
ผมเดินทางวันนี้ประมาณตอนช่วงตีสาม
แบบ ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
เลยอ้าววันนี้เนี่ยตั้งแต่เช้าเรามีการอบรมกันเกิดขึ้นได้ความรู้อะไรมาบ้างครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับการพูด
ก็ได้ความ
อ่าฮะ
ของเจ้าบ้านน้อยและก็วิธีปฏิบัติของเจ้าบ้านน้อย
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ว่าต้องปฏิบัติยังไงให้มีความ
มี บุคลิก
มีบุคลิกที่ดีแล้วก็
ดี
ครับผม
ค่ะ
มีการประพฤติที่แบบว่าทุกคนสามารถยอมรับเราได้และก็มีความเป็นกันเองกับนักท่องเที่ยว
อ่าฮะ
การไหว้การยืนการพูดอะไรแบบเนี้ยครับ
อื้อหื อเก่งจริงกัปตัน
และได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ
ครับผมและคำว่ามัคคุเทศก์น้อยแปลว่าอะไรจำได้ป่ะ
เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองแนะนำสถานที่เที่ยวค่ะ
เป็นผู้นำทางผู้ชี้ทางและก็เป็นผู้บอกเล่าสถานที่ท่องเที่ยวประวัติของสถานที่ท่องเที่ยวและก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับ
โอ้ ก็ปรบมือให้กับแป๋ว
พิเศษของน้องแป๋วก็คือ สามารถเป่าเมโลเดียนรำไทย และเป็นประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนด้วยค่ะ กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเลื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม ห้าพัน ปี ธานีผ้าหมีขิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง
จังหวัดขอนแก่นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เช็คอินมากมาย วันนี้น้องอันปันจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบึงแก่นนคร ซึ่งเป็น
นายภูมิพัฒน์นันอุดมศักดิ์ชื่อเล่นชื่อคุณครับ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
Hello, my name is วันวิสาทองสว่าง My nickname is ปัญญา I am ten years old.
ผมชื่อเด็กชายพุทธิพงษ์กันเชื้อ ชื่อเล่นชื่อน้องกัปตัน
แม่น้ำอารามหาดทรายไปเที่ยวไทยกัน มัคคุเทศก์